<coughs> จารย์ชูเช็ครถแล้วครับ เจ้ายักษ์เขียว เพื่อจะลุยงานครับผม ครับกับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เขยบุรีรัมย์ดัมซิ่งครับ แหม่เมื่อวานนี้ผิดพลาดพี่น้อง เอ่ยช่องผิดนะ จารย์ชูก็จะเช็ครถเติมน้ำเติมอะไรแล้วครับ ก็พร้อมจะลุยงานต่อครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ลงข้างล่างหรือเปล่าครับ สตาร์ทละ <coughs> เออ จระบีนี่อัดแบบมูทูธนะ <laughs> หยอกหยอก สองวันนะครับ อัดทีครับ สองวันอัดที เจ้ายักษ์เขียว ตั้งแต่ออกมานี่มันหมาเลยครับทำงานเลยเจ้ายักษ์เขียวนี่งานรอแล้วครับ ออกมาปุ๊บลุยงานเลยครับ เจ้ายักษ์ นี่ถือว่ามันหมานครับคันนี้ครับ มาถึงก็เช็คระบบวันสองวันก็ลุยงาน แต่โซ่ใหม่เลยนะ ถือว่าเสียตินนี่ดูรถ สุดยอดครับ ถ้าดูรถแมคโครนี่ต้องไว้ใจเสียตินครับ ต้องไว้ใจพี่ตินนะ แกดูรถแบบเป๊ะๆเลยครับ แกรู้ทุกจุดนะ ว่า ตรงไหนดีไม่ดีครับ คันนี้ถือว่าระบบดีนะ แต่ก็ต้องให้เขามา อ่าจูนปั๊มให้นิดหน่อยครับ เหมือนทำเหมือนเจ้าส้มลายครับ เหมือนเจ้าส้มลาย เช็คระบบจวดแน่นอนครับ แต่กำลังดีมาก แต่ก็ติดที่โหลดนิดหน่อยครับ แต่ต้องเช็คระบบใหม่ เช็คระบบปั๊มครับ ปั๊มก็แห้งดีนะ เครื่องมิตซูครับคันนี้หกสูบ เทอร์โบ น้ำมันไฮดรอลิกไม่ขาดครับ สงสัยอาจารย์ชูโดนไม้แน่นอนเมื่อวาน วอร์มเครื่องนะครับ เจ้ายักษ์เขียว พร้อมมาลุยงานครับ เดี๋ยวถามพี่ชูก่อนว่าจะให้ไปซื้อกับข้าววันนี้ไม่ได้ซื้อกับข้าวมานะเนื่องจากกินไก่หลายวันแล้ว ชู ชู เอาข้าวอะไร
ผัดผัก เนาะ ผัดผัก
ผักผักอะไรเขาจะถามว่าผักอะไรอีก
ผัดผักใส่หมูอ่ะ
บอก ราดข้าวเลยเนาะกี่กล่อง
เอ็งกินไหมอ่ะ
กินเหรอ
กินก็เอามาสอง เดี๋ยวราคากินแล้วถามดู
ผัด ผัดผักใช่ไหม ใส่หมู เดี๋ยวไปซื้อข้าวกัน แล้ววอร์มแล้วยืดเส้นยืดสายแล้วครับ ไปแล้ว ลุยงาน โอ้เขากำลังทำห้องน้ำมาเลย อยู่กับเจ้า เอส เค สองร้อย Maxi ครับ เมื่อวานนี้ดูดินถล่มมาใส่อันนี้เขาเต็มมาเลย กองไม้ครับ ต้องเคลียร์ดินออกก่อนพื้นที่มันคับแคบครับค่อนข้างจะยาก ดินถล่มมาทับไม้เขาหมดแล้ว โอ้โหทับไม่ใช่น้อยเลย เออ ปาด เขี่ยไม้ออกให้เขาครับ ตอนเช้าก็จะรับงานก่อนว่าจะให้ทำตรงไหนก่อนครับจานชูครับ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับเดี๋ยวไปหาซื้อข้าวให้จานชูก่อน คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ